สวัสดีครับชาวราศีพฤษภนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 21 เมษายนนะครับผมจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะฮะก่อนอื่นก็ต้องขอ Happy Birthday นะครับผมทุกท่านนะครับที่มีวันคล้ายวันเกิดนะครับผมในวันที่ผมได้บอกไปนะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับผมมีความสุขนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนานะครับผมแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมอยู่กับ Channel ของเราไปนานๆนั่นเองนะครับผมก็ นะฮะสำหรับเดือนนี้นะครับผมมีคลิปความรักรายไตรมาสด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครกำลังรอคลิปความรักอยู่นะครับก็สามารถติดตามได้เลยนะครับผมจะออกหลังจากที่คลิปรายเดือนนะครับผมออกครบทุก 12 จักรราศีแล้วนั่นเองนะฮะยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานั่นเองนะครับผม เข้าสู่คลิปรายเดือนกันดีกว่านะครับผมในเดือนนี้นะครับมี New Moon นะฮะในนาวแล้วมี New Moon นะครับในวันที่ 1 เมษายนนะครับผมก็กุมดาวพุธนะครับดาวของความคิดและก็การสื่อสารนะครับในเรือนที่ 12 นะครับอาจจะเป็นเดือนที่ไม่ได้มีความหวือหวานะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าเรือนที่ 12 นะครับผมก็จะเป็นเรือนของภายในนะครับเรือนของความลับนะครับผมแล้วก็อารมณ์ที่มีความลึกซึ้งนะฮะดังนั้นการที่ดาวพุธอยู่ในเรือนนี้นะครับผมจะทำให้มีความคิดที่มีความลึกซึ้งนะครับผมแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับอารมณ์นะครับผมมากกว่าปกตินะครับดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับผม ในเดือนนี้นะครับผมก็จะมีความแบบว่า สับสนนิดนึงนะครับผมอารมณ์อย่างหนึ่งความคิดอย่างหนึ่งนะครับผมหรือว่าทำตามอารมณ์มากกว่าปกตินั่นเองนะครับดาวไครอนนะฮะจะช่วยเยียวยานะครับผมบาดแผลทางใจสำหรับหลายๆท่านนะครับผมท่านที่ผิดหวังจากการเปลี่ยนแปลงในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับผมก็จะเป็นช่วงเวลาสำหรับการ ปลดปล่อยพลังงานในแง่ลบนะครับผมหรือว่าในการรีชาร์จนะครับผม ในการเขาเรียกว่าเติมพลังนะครับผมให้กับชาวราศีพฤษภอีกด้วยนะครับผม ดังนั้นในเดือนนี้นะครับผมก็ อยากให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับผมก็ประมาณว่า หยุดเพื่อคุยกับตัวเองสักพักหนึ่งนะครับผมสักระยะนะฮะอาจจะได้พลังที่คืนกลับมานะครับผมหลังจากวันที่ 19 เมษายนนะครับผมดาวอาทิตย์นะฮะจะเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับผมก็จะเข้าไปกลุ่มกับดาวยูเรนัสซึ่งเป็นดาวสำหรับการเปลี่ยนแปลงพลังงานนะครับผมใน รอบปีนะครับผมเมื่อดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนที่1นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่าในแง่ของความคิดนะครับผมคือเมื่อกี้ผมพูดถึงในเรื่องของพลังงานเนาะว่าเอ้ยคุณจะเริ่มมีพลังนะครับผมจะเริ่มกลับมาทำนู่นทำนี่นะฮะได้ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนเป็นต้นไปนะครับแต่ว่าในแง่ของความคิดนะครับผมคือคุณก็จะเลิกอื่นๆเออๆน่ะตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนนะครับผมก็คือดาวของความคิดนะครับดาวพุธจะเข้าสู่ราศีพฤษภคือเรือนที่ 1 แล้วนะฮะก็จะพูดถึงในแง่ของเริ่มกลับมาคิดถึงตัวเองอย่างจริงจังนะครับผมหรือว่าแผนการต่อไปในอนาคตนั่นเองหลังจากที่ได้เจอการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเข้ามานะครับผมจากการที่ดาวยูเรนัสอยู่ในราศีพฤษภนะครับตั้งแต่ประมาณปี2ประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วนะฮะ แล้วก็ ท่านไหนที่รู้สึกว่าช่วงนี้นะครับสมองล้านะครับผมร่างกายรู้สึกเฉื่อยชานะครับก็จะเริ่มกลับมาเป็นปกติตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนเป็นต้นไปอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับดาวศุกร์นะฮะดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับตอนนี้อยู่ในเรือนที่ 10นะครับซึ่งเป็นเรือนของความสำเร็จนะครับผมแล้วก็การงานนะฮะกลุ่มดาวเสาร์แล้วก็ดาวอังคารนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่พลังของคุณนั้นนะฮะไม่ได้เต็มเปี่ยมหรือเต็มพลังเท่าไหร่นักนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของการงานหรือว่าความรับผิดชอบนะครับก็ยังเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องใส่ใจอย่างมากนะครับผมเพราะว่าเป็นช่วงที่หลายๆท่านนั้นนะครับยังรู้สึกว่า ไว้วางใจไม่ได้นะคือในเรื่องของพลังในเรื่องของอารมณ์อาจจะ drop นะแต่ว่าในเรื่องของ ความแบบตรรกะหรือคุณรู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงที่ยังไม่น่าไว้วางใจนะคุณก็จะยังมี พลังบางส่วนนะที่จะเอามารับผิดชอบนะครับผมกับหน้าที่การงานนะครับดาวเสาร์เองก็ต้องการความเข้มงวดจากคุณในหลายๆทิศทางนะครับผมบางท่านนะครับผมที่ประคองการงานประคองหน้าที่ของคุณมาได้ถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับตัวตามดาวยูเรนัสนะครับผมซึ่งเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลงนะที่เข้ามามีอิทธิพลนะครับ3ปีมาแล้วนะครับ ก็อยากให้ อดทนทำต่อไปก่อนนะครับผมดาวอังคารจะช่วยส่งเสริมให้คุณนั้นมีแรงที่จะสู้แล้วก็รักษามันเอาไว้นะครับแม้ว่าในแง่ของจิตใจนั้นคุณจะเหนื่อยล้ากับมันมากก็ตามนะในช่วงนี้นะครับแต่ว่าถ้าจนแล้วจนรอดนั้นนะครับผมคุณไม่คิดที่จะแบบเปลี่ยนแปลงมันจริงๆนะครับผมตอนนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับผมชาวราศีพฤษภนะว่าคุณเอาอยู่จริงๆนะครับผมซึ่งถ้าคุณนั้นรู้สึกขาดตกบกพร่องอะไรไปนะครับก็อย่าได้กลัวที่จะขอความช่วยเหลือหรือว่าขอคำแนะนำจากคนอื่นๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นั้นนะฮะ ดาวเนปจูนแล้วก็ดาวพฤหัสในเรือนที่ 11 นะครับผมเรือนของ connection นะครับจะมอบความเมตตานะครับผมให้กับคุณนะครับดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่เรือนที่ 11 นะฮะมาสมทบกับดาวใจดีทั้ง2ดวงในวันที่ 5 เมษายนนะครับคุณจะได้พบกับคนที่เข้ามาช่วยเหลือปัญหาของคุณที่กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้นะครับการที่ดาวพุธนะครับผมอยู่ในเรือนที่ 12 ตอนนี้นะครับอาจจะทำให้คุณนั้นไม่กล้าที่จะเอ่ยปากนะครับผมบอกว่าให้ ผู้คนต่างๆนะครับผมรับรู้ว่าคุณนั้นมีความลำบากนะครับผมขาดแคลนนะครับแต่ว่าคุณสามารถพูดแล้วก็ขอได้นะครับผมที่จริงแล้วนะฮะทางนี้รวมถึงในเรื่องของการเงินนะครับผมที่อาจจะยากลำบากในการพูดออกไปด้วยแล้วก็การขอความช่วยเหลือนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ดาวการเงินนะครับตอนนี้กุมดาวเนปจูนนะครับผมหมายถึงว่าในเดือนนี้นะไม่ใช่ตอนนี้คือวันที่1นะในเดือนนี้นะครับรอจังหวะนิดนึงนะครับผมในเดือนนี้นะครับผม และดาวพฤหัสนะครับผมส่งถึงดาวพลูโตนะครับในมุมที่ดีนะครับผมเดือนที่9นะครับผมซึ่งเป็นเดือนของความสุขและก็โอกาสนะครับผมคุณจะสามารถต่อเงินได้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าท่านไหนนะครับแบบเกรงใจคนนะครับไม่กล้าขอยืมนะฮะก็อาจจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับธนาคารการกู้นะครับผมการจำนองต่างๆอันนี้ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผมในช่วงต้นเดือนนะฮะก่อนวันที่5เมษายนนะครับหลายท่านอาจจะพบกับความตรึงเครียดของความสัมพันธ์สักหน่อยนะครับผมแต่ว่าหลังจากนั้นนะฮะจะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับผมเมื่อดาวของคุณนะครับผมแล้วก็ดาวของคนรักของคุณนะครับทำมุมที่ดีถึงกันนะครับผมแล้วก็ดาวพุธนะฮะเข้าสู่เรือนที่1นะครับคุณมีโอกาสที่จะได้แบบว่าพูดคุยกันนะครับผมหลังจากที่คุณนั้นต้องแบกรับภาระทางหน้าที่การงานจนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับผมบางท่านหลังจากที่ภาระหนักอึ้งนั้นได้แบบว่าผ่านพ้นไปในเรื่องของการงานนะครับผมในเรื่องของความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นตามลำดับด้วยนะครับผมเพราะว่ามีเวลาให้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมดาวศุกร์ดาวของความรักนะครับผมอยู่กับดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเนปจูนนะฮะหลายๆท่านอาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางพักผ่อนไปกับคนที่รักนะครับคนโสดเองก็มีโอกาสที่จะสละโสดนะครับผมเจอคนที่น่ารักถูกใจนะครับผมเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับฟูมูลในวันที่ 16 เมษายนราศีตุลนะครับเรือนที่ 6 นะฮะเกี่ยวข้องกับการงานนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภหลายท่านนะฮะก็จะมีโอกาสที่ดีมากนะครับผมเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเข้ามานะฮะโดยเฉพาะจากดาวเสาร์นั้นนะครับผมก็คือจากผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายของคุณนะครับเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะครับผมแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผมบางท่านอาจจะได้รับดีลใหม่ๆหรือว่างานใหม่ๆที่ส่งต่อมาให้คุณนั้นได้พิสูจน์ตัวเองนะครับผมได้ใช้ความคิดด้วยนะครับหลังจากที่ดาวพุธนะฮะเข้าสู่เรือนที่1นะครับหลังจากวันที่10 เมษายนอันนี้ก็เป็นไปได้นะฮะโดยเฉพาะกับท่านที่ทำงานประจำนะครับทำงานที่ทำอย่างต่อเนื่องนะครับผมบางท่านอาจจะผ่านเรื่องยุ่งรุ่งแล้วบางท่านอาจจะผ่านเรื่องราวยุ่งยากนะครับผมก็สามารถคาดหวังถึงตำแหน่งได้ด้วยนะครับหมายถึงการเลื่อนขั้นการปรับเงินเดือนการเลื่อนตำแหน่งต่างๆนะครับผมถ้าหลังจากผ่านจุดที่มันยุ่งยากยุ่งเหยิงนะครับผมหรือว่าอาจจะได้ ข้อตกลงบางอย่างนะครับผมที่คุ้มกับตัวของคุณเองนะครับผมกับความต้องการของตัวคุณนั่นเองนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ เมื่อกี้เป็นในแง่ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับผมต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมในแง่ของไพ่ทาโรต์กันบ้างนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็อยากจะให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับตรวจสอบวันเดือนปีเกิดนะครับผมเวลาเกิดให้เรียบร้อยนะฮะผมโดยการเข้าไปคลิกใน description box นะครับด้านล่างนะฮะผมจะมี เว็บไซต์นะครับสำหรับการตรวจหาลัคนานะครับภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เว็บของอาจารย์โหราศาสตร์ชาวไทยอาจารย์ปรินนี่นะครับเข้าไปกรอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับผมแล้วก็ recheck นะครับผมว่าคุณนั้นอยู่ลัคนาอะไรนะครับเพราะว่าในแง่ของโหราศาสตร์นั้นนะครับลัคนาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในการดูดวงนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับผมสามารถ ดู channel ของเรานะครับแล้วก็ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์สูงสุดไปได้ด้วยนั่นเองนะครับผมยังไงก็ลองไป recheck กันก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคย recheck นะครับหรือว่าคนที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ยังไม่รู้นะว่าหลักการของเราคืออะไรหลักการของเราเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนั่นเองนะครับผมก็การนับวันเดือนปีเกิดก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะครับอย่าลืม recheck นะฮะ โอเคเรามาดูกันดีกว่าครับเดือนนี้นะฮะ 3ภาพตัดนะครับผมเพราะว่า Memory Card เต็มนะครับก็ไม่รู้ว่าตัดไปตั้งแต่ตอนไหนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือผมอัดคลิปของชาวราศีพฤษภจบแล้วนะ กลับมาดูอีกทีนึงเอ้าตัดไปตั้งแต่10 นาทีแรกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันสะดุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมต้องขอโทษมากๆจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูไพ่ก่อนนะครับผมว่าไพ่มีไพ่อะไรบ้างนะครับเริ่มจากไพ่ใบแรกนะครับผมเป็น Three of Cups นะครับ2เป็น Wheel of Fortune นะครับพูดถึงการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงยังเข้ามานะครับผม Ten of Wands นะครับ Ace of Swords นะครับผม Two of Swords นะครับ The Hierophant นะครับผม The Tower นะครับผม Four of Wands นะครับผม The Emperor แล้วก็ Eight of Swords นั่นเองนะครับ สำหรับเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภนะครับผมก็จะพูดถึงในแง่ของความสำเร็จนะครับผมคือความสำเร็จอันเนี้ยมันจะเป็นความสำเร็จแบบ ยังเป็นขั้นพื้นๆอยู่นะอาจจะยังไม่ใช่ความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่แบบว่าเวอร์วังนะครับหรือว่าจบอะไรที่มันคือมันเป็น ความสำเร็จขั้นแรกนะหรือขั้นเริ่มต้นนะครับผมสำหรับเป้าหมายทุกอย่างคือผมต้องบอกงี้ก่อนเนาะว่าบางคนนั้นอาจจะเพิ่งปรับเปลี่ยนนะครับผมหรือว่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมาเนาะแล้วก็พอได้มาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วนะครับมันก็เริ่มก็เอ้ยเราทำได้นะครับผมงานนี้เราทำได้จากที่เราเคยมีความไม่มั่นใจนะครับไพ่2ดาบเข้ามาไพ่8ดาบเข้ามาบางคนแบบว่ามีความไม่มั่นใจมีความกังวลนะครับผมตอนนี้บางคนอาจจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับผมว่าเอ้ยเราสามารถทำได้นะเรามีศักยภาพนะเรา เก่งมากพอนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นั้นนะครับผม หลายๆท่านนะครับอาจจะรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานมาเยอะนะครับเราจะเห็นไพ่ของการเฉลิมฉลอง2ใบเลยนะครับก็คือไพ่4คทานะครับผมกับไพ่3ถ้วยนะครับซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองนะครับสู่ความมั่นคงนะครับผมสู่โอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆนะครับผมที่กำลังเข้ามานะครับผมหรือบางคนอาจจะเข้ามาแล้วนะครับผมอาจจะไม่กำลังนะบางคนนะครับอาจจะเข้ามาแล้วนะครับผมซึ่งมันจะเป็นการปลดปล่อยตัวของคุณเองนะครับจากไพ่1ดาบนะฮะให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับปลดปล่อยจากพันธนาการต่างๆนะครับบางคนผมพูดถึงในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะไพ่ The Emperor เข้ามานะครับผมก็มีโอกาสสูงมากๆเลยที่คุณนั้นจะได้เฉลิมฉลองการเลื่อนขั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นนะครับส่งต่อมาให้คุณนั่นเองซึ่งจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับผมคุณจะสามารถเอาโอกาสตรงนี้นั้นนะครับผมมาพัฒนาตัวคุณนะครับพัฒนาชีวิตของคุณนะครับให้มันมีความมั่นคงเจริญมากยิ่งขึ้นแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับจะมาแบบฉับพลันอีกแล้วนะครับผมจากไพ่ที่เกิดขึ้นนะครับ The Tower นะครับเหมือนสายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงมาเลยนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยชาวราศีพฤษภนะครับจะเป็นราศีที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเพราะอะไรที่มันแบบว่ามาแบบ ฉับพลันไม่ทันตั้งตัวมาแบบฉุกละหุกอะคือคุณก็จะไม่ทันรับมือนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยังมีช่วงของการแบบไม่อยากรู้ไม่อยากรับไม่อยากมาคิดแบบปรับตัวอะไรมากมายแล้วถึงจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าดูจากอันนี้เนี่ยอนาคตค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับคุณอาจจะได้รับ โอกาสสำหรับเขาเรียกว่าการพิสูจน์ตัวเองนะครับผมโปรเจกต์อะไรที่เจ้านายของคุณนะครับผมหรือว่า คนอื่นๆนะครับพยายามที่จะหยิบยื่นให้คุณนั้นได้พัฒนาตัวเองได้เพิ่มเติมศักยภาพของคุณนะครับผมยังไงก็อยากให้ชาวราศีพฤษภนั้นโอเพนเอาไว้ นะครับผมเปิดกว้างเอาไว้นะครับผมแล้วก็ดูทิศทางต่างๆนะครับผมของอาชีพการงานของคุณนะครับว่ามันจะไปได้แบบไหนบ้างคือทิศทางมันดีนะครับ Wheel of Fortune มามันหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณเคยเหนื่อยคุณเคยหนักกับหน้าที่การงานมันเคยแบบว่ามีความวายป่วงนะครับบางอย่างเนาะมันก็จะ ก้าวสู่จุดที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วคุณก็จะได้เขาเรียกว่า แล้วคุณก็จะได้พัฒนาตัวเองที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองอาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ผมบอกไปเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับมีโอกาสที่คุณจะได้นะครับผมหรือว่ามีโอกาสที่จะเข้ามาเพื่อทำให้คุณนั้นพิสูจน์ตัวเองว่าเอ้ยคุณสามารถทำได้นะคุณเป็นแบบ the best นะครับผมของเส้นทางเส้นนี้นะครับซึ่งสามารถพัฒนาได้ต่อไปนั่นเองนะครับผมก็อยากให้คุณนั้นรับโอกาสนี้เอาไว้อย่างน้อยรับพิจารณาก็ได้นะเนาะชาวราศีพฤษภนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าไพ่ออกอะไรต่อบ้างนะครับ 1เหรียญนะครับ Ace of Pentacles นะฮะก็เป็นเรื่องของโอกาสที่จะเข้ามาซึ่งจะเป็นโอกาสที่สามารถสร้างความมั่นคงให้กับชาวราศีพฤษภได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับผม King of Swords นะครับผมแต่ว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าคนคนนี้นะฮะพระราชาถือดาบนะครับมีความแบบเข้มงวด นะครับมีความแบบเที่ยงตรงนะครับผมมีความเขาเรียกว่า ตัดสินจากภาพที่เห็นจากภาพเขาเรียกว่าอะไรตัดสินจากภาพที่เห็นได้ชัดน่ะจากภาพที่เห็นได้หลักจากดวงตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมองจากผลงานเนาะนะฮะอันนี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องสร้างผลงานสักนิดนึงนะครับแล้วก็ Temperance นะครับไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาถึง เยอะนะ1 2 3 4 4 ใบนะครับผมโอกาสเข้ามาการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะครับผมจะเป็นช่วงที่ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้นั้นคุณมีความลำบากคุณมีความเหนื่อยคุณมีความหนักนะครับผมตอนนี้ก็จะกลับเข้าสู่สมดุลมากยิ่งขึ้นนะครับผมอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะฮะก็ไม่ได้แย่เลยนะสำหรับเดือนนี้นะครับชาวราศีพฤษภนะมีไพ่ The Hierophant เข้ามาด้วยนะครับเป็นไพ่สำหรับชาวราศีพฤษภด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้รับโอกาสนี้นะครับคุณสามารถทำแบบยาวๆไปเลยนะครับผมทำแบบค่อยๆทำนะครับเป็นตัวของตัวเองกับงานนี้สุดๆนะครับผมดังนั้นก็นะฮะอาจจะเข้ามือคุณมากกว่าที่คุณคิดก็ได้นะครับผมยังไงก็อยากให้ลองพิจารณาดูนะครับธีมของเดือนนี้นะครับผมเป็นไพ่ Use Your Mind Wisely นะครับผม Pick Spirit นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องใช้สติปัญญาอย่างชาญฉลาดนะครับผมตัดสินใจให้ดีๆนะครับผมว่าควรทำยังไงนะครับผมคือคุณช้าได้นะไม่เป็นไรหรอกนะครับไพ่2ดาบเข้ามาไพ่8ดาบเข้ามาพูดถึงในเรื่องของการตัดสินใจอยู่แล้วนะครับดังนั้นน่ะถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสที่ตัดสินใจนะครับผมก็ใช้มันอย่างให้เต็มที่นะครับผมให้คุณรู้สึกว่ามันโทษทีครับให้คุณรู้สึกว่า มันดีนะที่เราได้แบบได้เลือกนะครับผมช้อยส์ตรงนี้ไม่ว่ามันจะเป็นในแง่มุมไหนก็ตามนั่นเองนะครับผมก็อยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับต่อไป ไพ่ไครอนนะครับผม healing นะครับถ้าเกิดว่าใครมีปัญหานะครับผมในเรื่องของแบบว่าการเยียวยานะครับผมคืออย่างที่ผมบอกไปเนาะดาวพุธกุมดาวไครอนนะครับพูดถึงในเรื่องของการเยียวยาทางด้านความคิดนะครับการปรับทัศนคตินะครับผมแล้วก็มันมีไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความคิดอะไรเข้ามาด้วยนะครับผมมันอาจจะมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมมากยิ่งขึ้นนะครับผมให้คุณได้ไปเจอกับอะไรใหม่ๆความคิดใหม่ๆทัศนคติใหม่ๆนะครับผมที่จับต้องได้นะครับผมแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของนี่ไงนะครับ Second House นะครับความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะครับผมที่จะเข้ามานะครับผมมีบทบาทสำคัญกับชีวิตของชาวราศีพฤษภในตอนนี้นะครับในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของโอกาสต่างๆนะครับผมที่จะเข้ามานะครับผมดังนั้นก็อยากให้ชาวราศีพฤษภนั้นเต็มที่นะครับคุณอาจจะเคยเสียอะไรไปจากดาวยูเรนัสเข้ามาในเมื่อไม่ใช่ในเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวคืนแล้วนะครับผมดังนั้นอยากให้คุณเต็มที่นะครับมาดูกันที่คำแนะนำกันบ้างนะครับคำแนะนำจะบอกว่านะฮะ ดอกลิสแทนตัสนะครับผม gratitude and grace always look lovely on you นะครับเขาบอกว่าเอ้ยคุณเป็นคนที่แบบน่ารักอยู่แล้วนะทัศนคติดีนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ดูมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองของคุณตอนนี้เนี่ยนะครับผมดูแบบว่า ดูน่ารักนะคนอยากจะให้โอกาสคนอยากจะพูดคุยคนอยากจะเข้าหานะครับผมดังนั้นก็ใช้โอกาสตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับผมชาวราศีพฤษภนะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง channel ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ